ฉายไฟให้พิธีกร
วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ เท่าไหร่วะ สิบสาม
สิบสาม
สิบสามตุลาคมนะครับ
ปะแป้งให้หน้ามันหน้ามัน
ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสองห้าสิบห้ากับตีสามว้า ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ยิม1 นะครับหลังจากที่
แล้วพี่เต่าหน้ามันเงี้ย
ฉายไฟฉายไฟ
เราเพิ่งย้ายศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยมาจากยิมยิมสองนะเพื่อ รองรับคนให้มากขึ้นก็ปรากฏว่า รองรับผู้ประสบภัยได้มากขึ้นแต่ว่างานก็ มีเท่าเดิมนะตอนนี้เราก็กำลังทำการประชุมนะฮะ ก็องค์ประชุมก็มี
ฉายไฟครับฉายไฟพิธีกร
มีกูเลยครับ
มีพี่ลุงนะ มี มีใครอีกวะ
มีกิจ
มีกิจมี
มีปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกไปไหน
ดุกไปนอนพี่ดุกจำศีลพี่ ดุกมันจำศีล
ก็จะเห็นว่าทุกคนว่างงานนะนั่งคุยนั่งเล่น
โอ้ พี่แล้วพี่
กีฬาประเภทต่างๆนะ ส่วนห้องผ้าก็เต็มนะครับ
ถ้าเย็ดได้ต้องแตกนะ
ตอนนี้ก็ ก็ว่างมาก
เย็ดไม่แตกไม่ให้เย็ด
ก็ดูด้วยว่าว่างว่างแค่ไหน ว่างจริงๆ
ตอนนี้ยังขาดอะไรบ้างครับ ต้องการสิ่งของรับบริจาค
สิ่งของที่ต้องการมากก็มีพวกกางเกงยางยืดที่ไม่มีเชือก กางเกงที่มีกระเป๋าเยอะๆนะฮะ เออเสื้อ เสื้อยืดไซส์ประมาณห้าสิบขึ้นไปนะฮะแล้วก็พวก เอ่อ อะไรอีกนะ
กางเกงในแบบ จีสติงเขาต้องการไม่มีครับเขาบอกมันใส่ไม่สบายฮะ
พี่ จริงๆมันขาดบุหรี่พี่เพราะผมเคยเห็นลุงเขาบอกว่าถามว่ามีบุหรี่ไหมแล้วผมไม่มีให้เขา
ใช่ครับก็เรียนกรมเอ่อกรมการอะไรนะยาสูบเหรอ
กรมการขนส่ง
กรมการยาสูบแล้วก็อะไรวะจุฬาไทยที่อะไรต่างๆนานาช่วยส่งมาให้หน่อยฮะ
เรามี
อ่ะจะ
เรามีแต่พนักงานสูบยาครับไม่ได้พนักงานยาสูบจริงๆ
อ่ะจบรายการหน่อยเชิญชวนอาสาสมัครหน่อยฮะ
ก็ ก็จะเห็นนะว่าสบายแค่ไหนนะครับก็อยากเชิญชวนมาร่วมกันประชุมนะครับ
เวลามากี่โมงในหกโมงเช้าเนี่ยมาช่วยกันทำงานก็จะดี
ต้องการมากครับช่วงเช้าๆเพราะจะมีการแจกจ่ายเสื้อผ้านะซึ่งเป็นช่วงที่นรกแตก ต้องการแรงงานจำนวนมากไปช่วยกัน
ถ่ายผมด้วยถ่ายผมด้วย
ถ่ายบุ๊กด้วยถ่ายบุ๊กด้วย
เออไม่มีอะไรครับอยากมีส่วนร่วม
ตัดผมไหมฮะเนี่ย
เออบุ๊กอยากตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
<laughs> ถ้าถ้าคนอยากรู้ว่าบุ๊กอยากตัดผมทรงอะไรโทรมาถามมาโทรมาถาม
ไม่เอา